ในวันที่ 10 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา เทศบาลเมืองดอกคำใต้ ดำเนินโครงการฝึกอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากรเทศบาลเมืองดอกคำใต้ ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมชั้น 3 สำนักงานเทศบาลเมืองดอกคำใต้ โดยโครงการนี้มุ่งเน้นให้คณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้างของเทศบาลเมืองดอกคำใต้ ได้นำความรู้ความสามารถมาพัฒนาท้องถิ่นของตนให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งการอบรมดังกล่าวมีหัวข้อการบรรยายได้แก่ มาตรฐานคุณธรรม จริยธรรมของผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยวิทยากร นายสาโรจน์ มิ่งเหล็ก ผู้อำนวยการกลุ่มงานมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดพะเยา การทำลายเอกสารที่พ้นระยะการใช้งานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยวิทยากร นางวันวิสา มุงเมือง หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดพะเยา และการเสริมสร้างสมรรถนะในการปฏิบัติงานด้านการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐสำหรับพนักงานเทศบาลเมืองดอกคำใต้ ให้มีประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยวิทยากร นางกรอุมา คำล่าทราย รองปลัดเทศบาลเมืองดอกคำใต้